สวัสดีครับผม
มานั่งพี่มา
นั่งพี่ก่อน
นี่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 มาออดิชั่นบอด
ครับผม
เอามานั่งนี่ เคยอยู่ไสนี่ มันเคยเห็นอยู่ไหนอ่ะ
ขอนแก่นครับ
นั่งนั่งนั่งลงนะ
หมอลำวงไหน
พี่แหม่นั่งพี่แหม่
ฮะ เอา
เป็นผู้สร้างพยาบาลครับ
อ๋อเป็นผู้สอนพยาบาล พยาบาลป้อมแปมสัมภาษณ์แล้วป้อมแปมก่อน
สำคัญปะปะ
ว่ามันจะ
สิบ่ได้พยาการใส่เห็นเห็นเขายางกูจะได้เอิญเขามาไปไปไป
เอาอย่างผู้ใดมาส่งอ่ะ
เอา
นั่นเออผู้จัดการ
ฮู้จักลำเพื่อนโชว์บ่ ครับหายไปวงสองไปบ่
ไปครับ
อ่า เอามันเป็นดวงดิเพราะว่าเอ้าผู้ใดน่ะ ได้หายป้อมแปมเอิญเอา
อันดับแรกเขาถามเกิน
เออเฮ็ดงานอยู่ไส
เป็นจังใดมาจังใดซื้อว่าจังใด
บอยครับบอยยุทธนาครับ
บอยยุทธนาอายเป็นหมอลำหรือว่า เป็นจังได
ที่จริงเป็นผู้ช่วยพยาบาลครับ แต่ว่าไปเรียนหมอลำก่อนเสริมนะครับ
โอ้หมอลำก่อน
อายุจักปีตอน
สามเก้าครับ
สาม
เอาเจ้าคือเจ้าคือ
แม่
เอ้ยเจ้าคือหยังเจ้าคือหยัง
ตัดมาที่ป๊อปแปม
มึงมึงจักปี
ยี่สิบหก
มึงเฒ่าแท้
เออ
มันเป็นเรื่องของธรรมศาสตร์
เฒ่าบ่พ่อเลยหนาบ่เขาลองปืนอีกเอาถามตอบป้าแปม
อายุสามสิบเก้าอีหลีบ่ไอ้เจ้าตัวข่อยบ่นี่
นะครับ
นี่ก่อนไปหมด
เนาะ
อืม
ผม
แล้วคือพุทธ
เพิ่นจำการอายุบ่เนี่ยผมก็เลย
บ่
บ่บ่บ่
สาม
สามเก้าป้าเนาะ
บ่เชียร์เหรอ
ยังบ่เฒ่าเด้นี่
บ่บ่
ยังหน้าเด็กยังเด็กน้อยอยู่เลยเด้
อ่าครับแปมถามต่อ
น้ำตา
คนซื้อหยังสันดิ
เออซื้อหยังซื้อบอย
ชื่อบ
พี่บอยบอยยุทธนา
อย
บ้านอยู่ไสบัดนี้
ยุทธนา
บ้านเกิดอยู่อำเภอสิมเรื่องจังหวัดหนองบัวลำพู
โอ้พี่แป๊วพี่แป๊ว
บ้านเดียวกับแป๋วนี่
สิเรื่องบ่
สิมเรื่องนะครับ
บ้านหยัง
ป๊อปแปม
อยู่บ้านบ้านหินทอง
อยู่หนาเวที เดี๋ยวพี่น้องป๊อปแปมคุยเลย
เอา พบกัน
ปอมแปมสัมผัสต่อ
เออ
ให้เป็น
เอา มามานี่ก็คือถ้าสมมติว่าเขารับคือไปเลยบอก
ก็
เอามีงาน
ขอขอเวลาลาออกเลยว่า
โอ้รอรอมังกรเนาะเอา เคยลองเคยล่ำบ่บัด เอาลองมึงดูบัดเอาผมสิได้เกิดตรงนี้ละ
ผู้จัดการผู้จัดการ
เอาได้
เอาล่ำเนี่ย
ล่ำยังกะไรพี่มา
ตามที่ถนัด
ลองเพลงลองยังกะไรเอา
ผมมักลำเพิ่น
เออลำเพื่อนเอาลำเพื่อน
ละขอฝากเสียงสำเนียงว่า นี่คือบอยยุทธนา จันทราศี นี่เป็น สื่อ เดอะแฟนเอ ย หนุ่มหมอลำบ่ขี้ดื้อเอาเสียงห้องโอมา ละเป็นน้องใหม่ ในวงการซ้ำอีกนา เอาเสียงส่ง มาวอนวาน หลานยุทธนาได้มาถึง ต้อนรับกัน แน่เด้อเจ้า ทั้งผู้สาวผู้แสบ ผู้ผัวเพอเจอกันก่อน ละมา เจอกันอยู่หน้าหาน ขอวานเจ้าให้ซอยเชียร์ แฟนแฟนจ๋า แฟนแฟนจ๋าโปรดจงได้เอื้อเฟื้อ หมู่มวลมิตร หนอคนชม ส่งเสียงตามสายลมฝากกล่อมแฟนอยู่ริมหาน ฝากกล่อมแฟน มาเชียร์ไว้
แน่ แน่
เป็นไงบ้างพ่อ
ก็โอเคแต่ว่ามันจะยืดยืดนิดนึง
ยืดนะครับ
จะจะลองเพลงมาเนี่ยเอาลองเพลง อืม
แสดงนะแสดงนะ
เออ
ใต้ต้นสะแบงพระทางโป่งแหงดังวอนวอน ใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสาน บ้านไทย ไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืม เวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตา เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้า ส่ำใด
อ่าแจ๋วเป็นจังได
ยังไง ได้ผู้จัดการ
ตื่นเต้นกล้อง
อันนี้อันนี้แค่กล่องน้อยๆไปผุดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่เด้
เอา บ่มีหยังอวยพรขอให้โชคดีก็แล้วกันวันนี้ ตั้งใจเอาห้ามซันเดอร์
อย่าสั่น
เอาไปไปห้องไปห้องเขาห้องเชือด
ห้องเชือด
ห้องเชือดเออไปไป
ไปลงทะเบียนป่ะ
ใจสมัครมาหรือเป็นบ่นี่
ยังครับ
เออไปเลยไปเลย มาแบบ
เป็นจังไดเป็นจังไดบ่ได้สมัครมาลงรถนา
เลย walk in เลย
หน่วยการดี
เป็นได
หน่วยการดี โอ้ยใส่สูทเพชรกับหุ่นดีเนาะ
หุ่นดีพอดีเลย
หุ่นดีหุ่นดี
คือแม่นบ่
ฮะ ยังก็
คือแม่น
แม่นมัน
โอ้ผมยังแม่รถใหญ่กว่านี้
คือวรชัยแหม
ว่าใช่
เออ หน้าตาก็คล้ายๆเลย โอ้ยอุ๋งอิงมาแล้วนะ
ตัวได้ขี่รถน้ำก้นกันมาเนี่ย
เอามา
เอาบ่มากับมาเด้อ
พระเอกวงสองไปแล้วเมื่อกี้คือศาสตร์
จ้าเขาพระเอกวงสองไปแล้วไงจัดไปแล้วผู้จัดการแล้วบอกเลยนี่กำลัง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเป็นผู้
มาเองมาผู้เดียวบริสมัครของไปล่ะ
ผม
เออแมนยูเห็นว่าเขามากับ
อิงยางยางเข้ามาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ยางว่าอะไร
บอสจอดรถอยู่นี่จอดรถอยู่หน้าประตูแล้วเลยยางเข้ามา
แล้วก็แจ้งเกิดกับพี่น้อง
แจ้งเกิดมาออดิชั่นเลยมา
ฉันเลยเหมือนกัน
อันนี้
บังลาฝากเนี่ยฝากตัวนะ
โอ้
เอาผมเล่นเซนเมื่อกี้เจอน้องหญิงอยู่ปตทโกสุมผมฝากแล้วฝากบางทีพ่อเอกเนี่ยก็ได้ฝากฝากตัวแล้ว
มาเป็น
ฝาก
เป็นพ่อพญาหรือเป็น
บอลลูแล้วครับ
เป็นฝรั่ง
ฝรั่งบ่
แล้วแต่
มันฝรั่ง
ให้โอกาส
ฝรั่งบ่
ครับให้โอกาสเป็นยังก็เป็นสวัสดีครับแม่บุตรครับ เป็นคนไหว้ก็ได้ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
อุ้ยมันครบเหรอ
มันเป็นครบเหรอ
เป็นตัวแบบ
เอา
เพิ่นคือขอบคุณกำลังใจเดี๋ยวเร็วแท้
มาต้องฝากโลกคลิปนี้พระเอกหน่อยเฮ้า
ไปเอกหน่อย
เอาลงให้เบิ่งเนี่ยผมพักไว้ก่อนหัน
ไปอีกหน่อยร้อยล้าน
ผู้หญิงขอมาแล้ว
โอ้นี่ดิมาแล้วองค์หญิงมาแล้วองค์หญิงมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วบอก
อ้าว
เดี๋ยวเด้อ
มาแล้ว
โอ้ดารา เราต้องเรียกดาราเนาะเออ
ดาราเนาะเพิ่นออกซ่องเพิ่นออกช่อง
ซอง
ดารามาแล้ว
อ่าสื่อนะครับสื่อ
อ่ะครับ
ดีๆนะครับสื่อเออ
ฝากคลิปนี้ไปแค่นี้กันนะครับ
ดารา ดารา
คลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปไหนนะครับ